เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา
โอกาสนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วครับ ขอเปิดสัปดาห์อาเซียน เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษา ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของโรงเรียนขามแก่นนคร
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรู
ประโยชน์ที่ได้จากงานครั้งนี้นะคะ เราก็ทำให้เรารู้จักวัฒนธรรมของสมาชิกอาเซียนในหลาย ๆ ประเทศนะคะ
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามา
ก็ในครั้งนี้นะครับ งานเทศกาลอาเซียนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสี่พรรษานะครับแบบเราก็ได้เห็นว่าเราแต่งตัวแบบ อะไรนะ แบบหลากสัญชาติ
มีอาหารมีวัฒนธรรมมีอะไรมาแลกเปลี่ยนกันเยอะแยะครับ
มีการแสดงด้วย
ครับมีการแสดงให้ดูด้วย
บ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
I come from Chinese. I I like ส้มตำ I like ส้มตำ
มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทย สิงคโปร์เวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียนกันผูกพันแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรง มาจับมือกันสร้างรั้วเพราะลมเศรษฐกิจนั้นมันพัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแกร่งมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันขอบรั้วชนกันเป็นบ้านพี่เมืองน้อง ตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ติดกันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วยเหลือกัน อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ